ตำรวจล่าระทึกอดีตผู้อำนวยการปืนโหดฆ่ายกครัว4ศพอดีตเมียจนมุมใช้ปืนยิงตัวเองตายตามอีกศพ จากกรณีอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบุรีรัมย์ที่ก่อเหตุฆ่ายกครัวอดีตภรรยาที่ศรีสะเกษ4ศพแล้วขับรถหลบหนีตำรวจประโคนชัยบุรีรัมย์ตามประกบให้จอดรถแต่ผู้ก่อเหตุไม่ยอมก่อนใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวเองตายต่อหน้าตำรวจเมื่อเวลาประมาณ 22 นาฬิกาที่ผ่านมาพันตำรวจเอกวิษณุอภรพงศ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรประโคนชัยได้รับการประสานมาจากตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษว่ามีคนร้ายก่อเหตุยิงคนตายจำนวน4ศพที่บ้านหอยพัฒนาและคาดว่าผู้ต้องสงสัยน่าจะขับรถหลบหนีมาทางอำเภอประโคนชัยบ้านเกิดจนกระทั่งเมื่อเวลาประมาณ 23:30 น.ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรประโคนชัยพบรถต้องสงสัยวิ่งอยู่บนถนนสายรองเขตอำเภอประโคนชัยตำรวจได้ขับรถประกบพร้อมประกาศให้หยุดรถแต่รถคันดังกล่าวกลับขับหนีไปอีกจนกระทั่งรถไปถึงบริเวณสี่แยกพินทองตัดกับถนนสาย 24 โชคชัยเดชอุดมตำรวจตู้ยามพินทองได้สกัดรถให้จอดสุดท้ายยอมจอดรถนิ่งติดเครื่องตำรวจได้เรียกให้คนที่อยู่ในรถลงจากรถแต่ไม่ได้รับคำตอบประมาณ1 นาทีตำรวจได้ยินเสียงปืนดังมาจากภายในรถเก๋ง1 นัดจึงเข้าไปตรวจสอบพบเป็นนายปฐพีใช้ปืนยิงตัวเองเสียชีวิตภายในรถ
พินทองรถขวางยังพินทอง
น่าจะใช่
เป็นไปได้ไม่จอด
มาเลยพินทอง
มีไฟฉายไหมพินทองมีไฟฉายไหม ส่งสัญญาณให้หยุดรถส่งสัญญาณให้หยุดรถ ซิตี้สีดำซิตี้สีดำชิดซ้ายซิตี้สีดำชิดซ้าย
ทองเอาไปใช้ส่งสัญญาณให้หยุดรถด้วยพินทอง
จอดจอดครับจอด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  เฮ้ย
เหี้ยเอาให้อยู่ดิ
ไปนู่นไปนู่นนี่
เข้าประโคนชัย
ประโคนชัยประโคนชัยเข้าเส้น24มุ่งหน้าประโคนชัย เบาเบาเบา เฮ้ยจอดจอดยังไงรอดิ
จอดแล้ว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 
ยังเลย
จอดแล้วจอดแล้วจอดแล้ว
ถอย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 
มันมาอยู่มันมาอยู่มันมาอยู่ มันมาอยู่มันมาอยู่
ลงลง
ยัง
ยัง
นี่นี่นี่
ระวังนะระวังนะ
ลงจากรถครับลงจากรถ ลงจากรถ ลงจากรถครับพี่ เฮ้ยปืนเปล่า เดี๋ยวปืนเปล่า
เหมือนยิงตัวเองเปล่าครับ
เฮ้ยปืนดิลงมาดิลงมาดิ
ยิงตัวเองอ่ะ
เออ เฮ้ย คนใจ21ออกลำไป สี่แยกยิงทองตรงตู้ยามมีเสียงคล้ายอาวุธปืนในรถหนึ่งนัด แต่ไม่แน่ใจว่านี่หรือเปล่าคนในรถไม่ยอมลงมา
กั้นตรงนี้มา
<laughs>
อ๋อ
เมียเก่าเขาก็บ่ฮู้แล้วบ่ทัน
อืม
เป็นหยังกันล่ะ
อย่าลืมกดติดตามคลิป ข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่น ๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ